สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 14 พฤษภาคม 2567 ค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ทุกท่านได้รับชมนี้นะคะ คือการเจาะเด่นแต่ละรอบนะคะพี่น้องก็คือสูตรแลนสูตรวิ่งลูดแต่ละรอบนั่นเองนะคะ ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะเรามาดูนะคะทุกคน ช่วงนี้เลขเด่นประจำวันลาวสตาร์หลุดนะคะ พี่น้องสิไปเข้าลาวสามัคคีซะมากกว่านะคะ ทุกคนค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้องวันที่ 13 นะคะ ใจให้เด่น 0 และ 9 นะคะ ทุกคนมา 2 6 6 3 0 พี่น้อง คู่ 3003 เจบ่ได้จับให้พี่น้องจับ 93 อยู่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเจบา3003 มันมาแล้วเมื่อวานนี้ค่ะพี่น้องใจก็เลยบ่ได้จับนะคะ ทุกคนเด่นมา0นะคะ พี่น้องค่ะวันนี้เลขเด่นประจำวัน 2 กับ 7 หลุดแล้วพี่น้อง 2 มาหลักลอยแล้วจ้ะไปลุ้นต่อนะคะ วันที่ 14 เนาะพี่น้องเสียดายนะคะ บางท่านก็น่าจะได้เนาะค่ะ ทุกคน 3003 แต่ว่าสายวิ่งเมื่อวานนี้ก็เข้า0ไปเลยนะคะ มาต่อวันที่ 14 วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ถ้าชอบเนาะพี่น้องไม่ชอบให้ผ่านนะคะ ทุกคน เด่นวันที่ 14 นะคะ จากที่ใจคำนวณมาได้วันนี้ใจได้อยู่ทั้งหมด 7 คู่นะคะ ทุกท่านสำหรับคู่ที่หาความน่าจะเป็นมาให้นะคะสำหรับเลขเด่นวันนี้อยู่ที่ 3 กับ 2 นะคะ ทุกคนสูตรนี้คือสูตรแลนพี่น้องสูตรแลนภาษาอีสานนะคะ ทุกคน 3 นะคะ 3 6 3 8 3 1 3 2 2 นะคะ ทุกท่าน 2 6 2 8 2 0 มื้อนี้ก็ไม่ได้จับ 30 อีกเด้อพี่น้องถ้ามักก็ตามได้ค่ะพี่น้องค่ะมันก็สิบ่มาซื้อมือแท้พี่น้อง 30 เนี่ย กันไว้ก็ยังดีพี่น้องค่ะแล้วแต่มักเด้อจ้าคู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ ทุกคนอยู่ที่ 3223 นะคะ ทุกคนใจขอชอบคู่ที่ชอบ1คู่นะคะ ทุกคนใจชอบวันนี้ 3113 นะคะ FC ชอบก็ตามใจได้นะคะ ทุกท่านไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่น้องทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคน เลขเด่นประจำวัน อังคารอยู่ที่เลข 3 และเลข 8 นะคะ เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล 3 3สำหรับ 3 กับ 8 นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันนะคะ พี่น้องสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับ FC ท่านไหนที่เป็นสายวิ่งลูดนะคะ ทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ 14 พฤษภาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ